สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
IZONE Story
หายไปนานอีกแล้วนะคะช่วงนี้ เราเรียนจบแล้ว
อย่าเรียกว่าเรา
<laughs> แล้วก็จะ พี่เรียนจบแล้วโอเค ก็ เดี๋ยววันนี้ ห่างไปหลายวันมากคือวันนี้จะพามาดูวง ITZY ที่น่ารักของค่าย เจ วาย พี ค่ายของใครคะ น้องสาว ก็อตเซเว่น ก็ ITZY เป็นวงน้องสาวของ ก็อตเซเว่น ใช่ไหมเป็นวงน้องเล็กสุดตอนนี้ <coughs> ก็คือคำตั้งแต่วันที่ คำตั้งแต่วันที่เก้าตอนนี้มันสิบห้าแล้วไม่เป็นโอ้โห
ช้านิดนึง
เป็นเพลง WANNABE ก็คือก็ช้าก็ดีเราจึงได้มีอะไรให้ดูอ่ะเราก็เราก็เราจะดูอะไรดีเดี๋ยววันนี้เราจะดู MV เพลงกับ Stage Comeback M Countdown แล้วกัน WANNABE คือแบบเราจะชื่อชื่อเพลงคือเหมือนของ Golden Child นะ I wanna be one ก็เคยฟังเพลงของ ITZY บ้างไหม
เคย
เออก็คือแบบติดหูจะจะเป็นแนวแบบ fierce แบบ fierce แบบว่าแนวเมืองนอกอะไรอย่างงี้ ก็เพลงนี้ก็เราก็ทุกคนก็คาดหวังมากตอนนี้ก็ห้าสิบสามล้านแล้ว ไวสุด
ห้าวันเอง
ใช่ไวสุดโอเคเราไปดูกับ ITZY ห้าคน เท่าไหร่เท่าไหร่ ห้าสิบห้าสิบ อุ้ยติดกันไกลว่ะ โอ้ เว้ย โอ้ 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 ยูจินร้องเยอะมาก เฮ้ยทำไมเพลงนี้ เพลงนี้ให้แนวความแบบ ทู เอ็น อี วัน อะ พี่ชอบอยู่หนามาก น้องอายุสิบห้าสิบหกเองเค้กน้องเค้กเออ นี่อันนี้พี่สาวอยู่ไอซ์วัน น้องสาวอยู่ ITZY คนนี้น่าสวยมากอะ มันไม่ได้ยิน ได้ยินปะ โอ้ย
ตัดผมอ๋อก็เลยผมสั้น
ผมจริงอ่ะสั้นแค่นี้อันต่ออันผมผมปลอมที่ตัดมา <laughs> อืมบอกแล้วมีซับไทยอยู่แล้วกับวงนี้ เจ วาย พี นี่ซับไทยชัวร์
โอ้ย
โอ้ได้แล้ว โอ้ เสียงเหมือนเสียงแหลมๆอุ้ยชอบยูนามาก โอ้มันนี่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  โอ้โหหน้าสวยมากอะ อี อาร์ ชื่อจีซูดิจีซู เนี่ยเป็นแฟนคลับ ก็อตเซเว่นนะเว้ยแล้วไปแฟนไซน์ แล้วแบบ แมวมองเห็น
ดีเลยได้อยู่ค่ายเดียวกัน
<laughs> แล้วก็เคยเล่น MV ของ บี ที เอส ด้วยคนนี้ กับน้องเล็ก โอ้ยเพลง
อ๋อ
เฮ้ย คนนี้แบบ fierce จัด โอ้ยยูจีนน้องเยอะมาก กล้องจับยูจินคนนี้เยอะมาก คนเนี้ยปล่อยผมโคตรสวยอะเห็นหน้าเลย หน้าดีมากอายุสิบหกสิบเจ็ดสิบห้าสิบหก สวย
แต่
ยูนาสวยหมด
สวยเนี่ยเขาสวยสวยมาก
ใช่ เป็นปกเฮ้ ปกติเยจีอะหน้าวงคนเมื่อกี้ไม่ค่อยปล่อยผมก็คือ
แต่ผมสวยอะ
ใช่ถ้าปล่อยผมคือทุกคนตายคือแต่ช่วงหลังๆคือปล่อยผมเลยนี่ก็น่าจะเป็นแบบช่วงครั้งแรกที่แบบปล่อยผมลง MV คือช่วงแรกๆจะไม่ปล่อยพี่พูดกับพี่พูดอยู่พูดตลอดว่าแบบอีจีไม่ทำอย่างนี้ก็มาตรงมาคือแบบนานๆทีจะปล่อยมากแต่พอปล่อยแล้วแบบสวยมากเป็นไงล่ะเป็นไงแต่คิดว่าเพลงมันมันแบบว่าเบาไปกว่าเพลงก่อนๆจริงๆเพลงก่อนมันติดหูเลยนะแบบทุกคนน่าจะเข้าใจแต่ก็มันก็ดีด้วยความ
ใช่ใช่มันเบาไป
fierce แล้วก็อะไรแบบนี้ <coughs> เรามาดูท่าเต้นของเขาที่บอก Stage Comeback ITZY Comeback Stage M COUNTDOWN ดูให้ถูกด้วยเดี๋ยวดูผิด Comeback Stage นี้ เลีย เยจียูน่ะ เชย ยูจิ เย่ WANNABE เนี่ยมัดผมเนี้ยเห็นไหม
ชอบปล่อยมากกว่า
เออแต่แล้วปล่อยสวยจริงสวยเลยอ่ะ หน้าม้า ไม่ชอบดนตรีว่ะ ยูนาไว้นะมะ ดูโตมากอะน้องเล็ก เฮ้ยมัน feel ทู เอ็น อี วัน มากเลยดิ คือเขามีดนตรีเปี้ยงเปี้ยง
เออ
คืออุ้ย ได้ยินเสียงดนตรีตลอดเลยอะ
แต่ว่าตอนดู MV ยังไม่ค่อยได้ยินเนาะน่าจะแค่ช่วงแรก
เออ อุ้ยแต่แบบแปลกนะแปลกกว่าเดิมอีกอะโอ้โห พี่ชอบ ลี อาร์ มากอะชอบหน้า ลี อาร์ มาก ลี อาร์ เสียงเท่มาก เป็นแบบลม ว่าแล้วทำไมไม่ได้ยินเสียง แต่ท่ายากมาก สวยกว่าเพื่อนเลยนะ <laughs> เดีย จบไปแล้วกับอ้อจบท่าเดิมอีกแล้วจบความใส่มงกุฎของทุกท่า
มงลง
ใช่ I wanna be me เป็นยังไงกับคือเคยฟังเพลงเก่าๆอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่แต่ว่าอันนี้มันดูเบากว่า
เบาไปคือจริงๆนะพอชอบพอไม่มันถ้าเพลงเก่าๆมันจะมีดนตรีที่อะไรเงี้ยชื่อเพลงแปลกๆมันจำง่ายอันนี้อันนี้จำยากนะเพลงเนี้ยแต่ก็ท่าเต้นก็ความยากเหมือนเดิมนะแต่ ITZY ก็เจ๋งอยู่แล้วครับ
ใช่
สวย ลีอาก็สวยแบบทุกคนมีครบรสหมดเลยคือแบบแทบจะแรปทุกคนแต่แบบ ลีอาก็เป็นหน้าเป็นแบบความหน้าตาของวงด้วยแล้วก็เสียงเพราะแล้วก็พูดอังกฤษเก่งมาก คนอื่นแต่เยจีก็ น่าสวยที่สุด เป็นพูดยังไงให้กับวงนี้หน่อย เพลงพูดอีกรอบหนึ่ง เป็นไงเป็นไงท่าเต้นอะไรอย่างงี้
ก็ ชอบนะแล้วแบบ story อ่านคำแปลก็ดี
อ่าอ่าใช่ เออเพลงของ
เกี่ยวกับ
ITZY เนี่ยชอบใช่เพลง
ตัวฉันเอง
ITZY นี่สามเพลงจะพูดถึงแต่ว่าความเป็นตัวของตัวเองตลอด ใช่ คาดหวังสุด โอเค
แต่ว่ามันเบาไปหน่อยนึง
ใช่ โอเควันนี้เราขอลาไปก่อนกับ ITZY WANNABE แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
Oh yeah, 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 yeah. 내 앞가림은 내가 해. I'ma do my thing, just do your thing. 'Cause I'm the one and only. 사람들은.